ย้อนหลัง 30 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะ ลุ่มเจ้าพระยาใหญ่เนี่ยเราทิ้งเงินมากมายมหาศาลประมาณถึง3ล้านล้านบาท แต่เวลาเกิดอุทกภัย 2554 เนี่ยเราแก้ปัญหาป้องกันประเทศไม่ได้ เราต้องสูญเสียชีวิตคนถึง
ค่ะ
1,026 คน
ค่ะ
ประชาชนทั้ง 16 ล้านคน เสียหายบ้านเรือนเสียหายถามว่าคนเหล่านั้นสมควรที่จะโดนไหม เพราะอะไรเพราะว่าการจัดการน้ำของเราเนี่ยยังไม่มีระบบ แล้วเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยเป็นศาสตร์ที่มีความสลับซับซ้อน ไม่ได้ดูแต่เรื่องน้ำมันต้องรู้เรื่องดินป่าไม้คนสภาพกายภูมิประเทศไปพร้อมกัน
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่ยากที่ใครจะมาบอกว่าจะแก้โดยวิธีอย่างนั้นอย่างนี้มันจะสำเร็จได้
ค่ะ
เป็นแนวคิดที่กบถึงไปเชิญผู้ที่มีความรู้หลากหลายในเรื่องน้ำ มาระดมความคิดซิว่า รัฐบาลที่มีกรอบเดิมอยู่แล้ว8กรอบแล้วก็บวกแนวทางพระราชดำริ7ประการเข้าไปเนี่ยแล้วเอาโครงการที่มีอยู่แล้วในหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาใส่เข้าไปซิว่าที่สามารถทำได้เลย ประชาชนเห็นด้วยในระดับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างใน10โมดูลแรกที่แรกเดิมที่เป็น10 โมดูลนะครับ
เป็น 10ค่ะ
แต่เมื่อทำไปเนี่ยก็มีข้อเสนอจาก ผู้เสนอกรอบความคิดใน8รายที่เข้ามาในด่านสุดท้ายนะจาก398รายที่มารับข้อเสนอเนี่ยก็พบว่า โมดูล A6B4 เนี่ยนะครับมันแยกจากกันก็ควรจะยุบรวมด้วยกันเนื่องจากว่ามันต้องบูรณาการในเรื่องของข้อมูลนะครับเพราะประมาณบางส่วนก็ถูกยุบลงมาอย่างพื้นที่แก้มลิงนะครับเดิมในกรอบ
ค่ะ
TOR Conceptual Plan เนี่ยนะครับเราจะต้องมีพื้นที่แก้มลิงในภาคกลางนะครับตั้งแต่ใต้จังหวัดนครสวรรค์ลงมาแล้วก็เหนือนครสวรรค์ขึ้นไปประมาณ3ล้านไร่แต่เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะค่ะ
มาใช้เครื่องมือผสมผสานอย่างบูรณาการแล้วเนี่ย ข้อเสนอที่กลุ่มบริษัทเสนอว่าเราไม่จำเป็นต้องไปทำแก้มลิงที่ใหญ่ขนาด3ล้านไร่ซึ่งอาจจะมีผลกระทบมากก็อาจจะทำเพียงแค่1ล้านไร่เหนือนครสวรรค์ก็พอนะครับนี่เป็นจุดหนึ่งหรือแม้จะฝัดเวนะครับเดิมทีก็อยากจะ1,500 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ค่ะ
1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
นะครับแต่เข้ามากลับมามีข้อเสนอว่าฉะนั้นในระหว่างที่เกิด5ปีที่มีการก่อสร้าง แล้วเรายังไม่มีเครื่องมือใดที่มาปกป้องกัน
ค่ะ
เมืองใหญ่ๆได้เพราะฉะนั้นเลยเสนอว่าควรจะ
ค่ะ
ทำฝั่งตะวันออกซึ่งมีชัยนาทป่าสักคลองระพีพัฒน์มาถึงคลอง13 14 15 ที่เป็นแนวตั้งนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะผอ
ให้สามารถทะลุถึงชายทะเลได้เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ควรจะเร่งทำก่อนในช่วง5ปีระหว่างนี้ก็ทำฝั่งตะวันตกไปด้วยอันนี้นะครับก็เป็นแนวคิดที่ได้จากข้อเสนอ
ค่ะ เนี่ย ค่ะเห็นภาพค่ะดร.ประยุทธ์คะเรียนถามในมุมของทางสบอชเลยนะคะคือเรียนจำไม่ได้จริงๆนะคะว่าตัวย่อมันตระกูลตรนี่มีใครทำอะไรบ้างนะคะแต่เอาเป็นว่าคือทางภาครัฐที่ต้องเดินหน้าโครงการต่อไปก็แล้วกันนะคะว่า
ครับ ครับ ครับ
หลังจากที่มีคำสั่งศาลปกครองชั้นต้นออกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ9โมดูลที่ว่านี้เนี่ยจากคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของท่านปลอดประสบสุรสวดีท่านก็บอกว่าเดินหน้าต่อ
ครับ
นะคะอะไรที่ต้องทำประชาพิจารณ์ไปศึกษาก็ทำไปแต่ว่ายังไงการร่างสัญญาก็ยังคงเดินต่อไปแล้วก็คาดว่าประมาณสักเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีการเซ็นสัญญากันก็ตรงกันกับที่คุณพงเทพเทพกาญจนาให้สัมภาษณ์ไว้ตอนนั้นที่รัฐบาลตัดสินใจที่จะมีการอุทธรณ์สู่ศาลปกครองสูงสุดก็บอกว่ายังไงการร่างสัญญาก็จะเดินหน้าต่อไปเหมือนกันนะคะทีนี้เราคุยกันนะวันนี้เนี่ยนะคะเน้นขอทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งว่าในทุกโมดูลที่อยู่ใน 350,000 ล้านบาทนี้ ยังไม่มีณวันนี้นะคะยังไม่มีโครงการไหนที่ทำประชาพิจารณ์หรือเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเสร็จเลยถูกไหมคะ
ครับ ถูกต้อง
และก็ยังไม่มีโครงการไหนเลยที่มีการศึกษาผลกระทบทั้งสิ่งแวดล้อมหรือผลกระทบสุขภาพของคนเสร็จเลยถูกไหมคะ
ถ้าเป็นพูดถึงโมดูลอาจจะไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นส่วนย่อยๆอย่างในโมดูล A เนี่ยมันมีเขื่อนหลายเขื่อนบางตัวมันทำไปแล้ว
เข้าใจอย่างที่ท่านปลอดประสบบอกคือบางเขื่อนเสร็จไปแล้วจะมีส่วนน้อยเท่านั้นแหละที่ยังไม่เสร็จคือจะเป็นลักษณะแบบนั้นใช่ไหมคะซึ่งเน้นถามในมุมของนักวิชาการที่ท่านผอ.ดูแลอยู่นะคะว่าการจะวิเคราะห์โครงการนะคะหรือว่าการจะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำเดินหน้าเพื่อจะเซ็นสัญญาหรือไม่เนี่ยนะคะ
ครับ
มันต้องศึกษาจบแล้วก่อน ว่ามันได้หรือไม่ได้แล้วค่อยมาคิดกันว่าจะเซ็นสัญญาแบบไหนจะทำออกมาแบบไหนหรือมันทำคู่กันไปได้เหรอคะ
มันอยู่ที่นโยบายที่เราวางตอนแรกนะครับตอนที่เรามาเลือกวิธีการ ดำเนินการนะครับมันมีวิธี Design Bid Build หมายถึงว่าเราได้ศึกษาผ่านกระบวนการขั้นตอนแล้วมาถึงขั้นออกแบบแล้วไปประมูลแล้วก็ไปก่อสร้างนี่ Design Bid Build นะครับแต่
ค่ะ
Design Build เนี่ยเนื่องจากว่า มันเป็นกระบวนการที่ วัตถุประสงค์ของการมาเลือกใช้วิธีนี้เนี่ย เราคิดหลักอยู่3อย่างนะครับ1เรามีกรอบงบประมาณที่จำกัดทำยังไงถึงให้เกิดสัมฤทธิ์ผลตามวัตถุประสงค์เรื่องของการป้องกันประเทศ
ค่ะ
ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ นั้นเราถึงต้องมีการกำหนดเพดานของงบประมาณก็คือ ceiling price ก็คือเราใน
ค่ะ
TOR เราเรียกว่า guarantee maximum price
ค่ะค่ะ
นะครับกรอบที่2ก็คือระยะเวลาเนื่องจากว่าเวลาเนี่ย
ค่ะ
ภาวะโลกร้อนหรือเหตุการณ์ใดๆที่มันส่อเข้ามาหรือพายุที่มันไม่เคยเกิดมันก็เกิดขึ้นมาอย่าง5ลูกในปี 2554 เนี่ย
ค่ะ
มันมีแนวโน้มที่จะเกิดถี่ขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นเราไม่มั่นใจในเรื่องของตรงนี้ นะครับวิ3ก็คือเรื่องของคุณภาพเราคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดที่ประชาชนได้รับจะต้องมีความปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
นั้นด้วยวัตถุประสงค์3อย่างเราถึงมากำหนดเรื่องของวิธี design build มากำหนดในการที่จะดำเนินโครงการนี้ให้ลุล่วงในเป้าหมายที่กำหนด
ค่ะ
นั้นพอเมื่อถึง design build เนี่ย การที่จะไปรอให้โครงการต่างๆมันมีความพร้อมในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
การออกแบบแล้วก็การไปประมูลและการก่อสร้างเนี่ยมันใช้เวลานาน
ค่ะ
โมเดลนี้เนี่ยรัฐบาลก็ไปศึกษาดูว่า ประเทศอะไรบ้างที่เขามีปัญหาเหมือนประเทศไทยแล้วก็เขาทำสำเร็จด้วยเวลาสั้น
ค่ะ
เราก็ไปดูที่เมือง นิวออร์ลีนนะครับและนิวออร์ลีนอเมริกาเนี่ยตอนนั้นมีพายุแคทรีนาเนี่ยพัดถล่มเมือง
ค่ะ
นะครับมีความเสียหายมากกว่าเรานะครับประมาณ 430,000 ล้านแสนล้านบาทนะครับแล้วก็ ถ้า US Army Corps นะเป็นทหารพัฒนาของอเมริกาซึ่งได้รับงบประมาณในการก่อสร้างประเมินว่าถ้าจะก่อสร้างโดยวิธีปกติ
ค่ะ
Design Bid Build เนี่ยเขาจะทำให้เวลาเนี่ยมากกว่า10 ปีขึ้นไป
ค่ะ
แต่เขาเร่งโดยวิชาดีไซน์เลือกใช้วิธี design build เนี่ยลดเวลาเหลือแค่6 ปี
ค่ะ
แล้วก็สำเร็จทุกอย่าง
ค่ะทีนี้เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลเองคือทาง โดยเฉพาะนำทีมโดยท่านปลอดประสบคือเลยมองว่าถ้ามันจะต้องทำเนี่ยนะคะมันควรจะทำให้เร็วถูกไหมคะเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำอีก
ครับ ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะคะทีนี้เรียนยังไม่ลงรายละเอียดนะคะเรายังไม่ได้ยกตัวอย่างแก่งเสือเต้นซึ่งแบ่งเป็นยมบนยมล่างนะคะเรายังไม่ได้ยกตัวอย่างแค่แม่วงนะคะยังไม่ได้ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
flood diversion อะไรที่บอกว่าจะข้ามกันไปข้ามกันมาเนี่ยนะคะนั่นขอเอาคร่าวๆก่อนกลับไปที่อาจารย์ศาสินอาจารย์เท่าที่ฟังมาเนี่ยนะคะ จนถึงตอนนี้เนี่ยทางผู้ที่ไม่เห็นด้วยหรือจะเรียกว่าคัดค้านเลยก็ได้นะคะอาจารย์คือพอจะเห็นไหมคะว่าวิธีคิดอาจจะเป็นแค่วิธีคิดไม่ตรงกัน ไม่ใช่ว่าเป้าหมายไม่ตรงกันเช่นเฮ้ยก็มันต้องทำอะแต่ว่ามันจะทำให้เร็วมันก็เลยต้องเดินไปแบบนี้แต่คนที่คัดค้านจะมองว่าทำไมไม่ทำให้มันจบก่อนศึกษาให้จบก่อนถามกันให้จบก่อนแล้วค่อยคิดว่าจะทำคือรัฐบาลเขาตัดสินใจแล้วว่าทำทั้งหมดค่ะอาจารย์
เอาเรื่อง A1 หรือ A5
โอ้ต้องเลือกเลยเหรอ อาจารย์อยากพูดแม่วงใช่ไหม
ผมไม่ได้ผมโดยตัว
เพราะฉะนั้นเราเอา ค่ะอาจารย์
ผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำไง
เอา A1 เพราะมีเรื่องเขื่อนเต็มเลยได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ไหม ไม่อยาก เอาให้มันน้ำท่วมแบบ54ก่อนผมค่อยมาพูดเรื่องน้ำถ้ามันเลี่ยงไม่ได้
ค่ะเลือก A1 A1 ที่มีเขื่อนเยอะเลยค่ะ
นะ A1 ก็ จริงๆแล้วเนี่ยคือแม่วงเนี่ยทำ EIA ไปแล้วเมื่อปี 40 ถึง 46 แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ผ่าน
ค่ะ
ตอนสมัยคุณปลอดประสบเป็นเลขานุการคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับคุณปลอดประสบก็เป็นคนบอกกรมชลว่ามันสิ่งแวดล้อมมันไม่ผ่าน นะฮะ ก็เหมือนกับแม่แจ่มออบขานเนาะคือเสือเต้นเองเนี่ยยังไม่มีรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับ โครงการนี้มันเป็นกฎหมายอ่ะมันเป็นข้อกฎหมายว่าถ้าเกิดทำเขื่อน100 ล้านลูกบาศก์เมตรขึ้นไปมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับก็ต้องทำ EIA ไม่ผ่านแก่งไอเขื่อนแม่วง ถึงไม่มีโครงการ 3.5 แสนล้านกรมชลก็อยากทำ ก็กำลังทำอยู่พยายามที่จะเข้ามาผมเป็นนักอนุรักษ์ นะฮะประชาชนที่เขาจะได้ประโยชน์จากเขื่อนเขาก็ต้องการอยู่แล้วฮะถ้ารับฟังความคิดเห็นเนี่ยเขาก็รับฟังกันหลายครั้งก็มีความต้องการ 100% นะครับสำหรับคนที่ไปเชิญมาประชาพิจารณ์นะครับแล้วก็บางทีเขาก็เชิญมูลที่สืบไปด้วยเราไปนั่งอยู่คนเดียวเราก็พูดแทนว่าป่าไม้ยังกระทบยังไงอะไรยังไงเราก็โดนคนเป็นพันโห่ไล่ อันนี้มันลำบากอยู่
อาจจะไปเวทีไหนทำไมไปพูดเรื่องถึงต้องโดนหัวคะ
อ้าว ก็ เวลาที่ทำแม่วงเนี่ยถ้าเกิดไปพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ปี 43 44 แล้วเขาโหกันเขาไล่กันตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำงานเลยผมเคยไปอีกทีหนึ่งเวทีอะไรไม่รู้ของแม่วงนี่แหละไปก็ต้องตัวรีบไปเลย แกนนำฝ่ายที่เป็นทั้งการเมืองท้องถิ่นเอ่ยเป็นอะไรเอ่ยเขาก็จะเรียงหน้ามา มิดมั่งดีมั่งแล้วแต่สไตล์บางคนก็ผมคุณมันใช่ไม่ได้บางคนก็น้องน้องรู้หรือเปล่าพี่คนพื้นที่ แล้วก็เนี่ยคนก็เป็นร้อยเราก็นั่งนั่งยิ้มยิ้มไปยิ้มมาบางทีบางเวทีผมก็ยังไม่ทันคุยกับใครเราเห็นท่าไม่ดีผมก็แอบลงมา หนีกลับ
แต่ที่อาจารย์ศศินบอกเนี่ยคือก่อนหน้านี้ได้มีการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเอาเฉพาะแม่วงนะคะ
แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ไงเวลาเราทำประชาพิจารณ์เนี่ยบางที มันสำหรับสมมติอย่างแก่งเสือเต้นเนี่ย ถ้าไปทำสองเรื่องคนพี่น้องเสียบเขาบอกว่าต้องย้ายเขาออก อันนี้มันมีน้ำหนัก แต่แม่วงไม่มีคนมีแต่ป่าเราก็ใช้ข้อมูลวิชาการพูดแทนว่ามันจะมีผลกระทบยังไง
อ๋อ อ๋อเข้าใจค่ะ
ใช่ไหมมันอย่างเงี้ยมันลำบากอยู่เวลามันใช้คำว่าจะมาประชาพิจารณ์ แล้วพอประชาพิจารณ์แล้วผมเป็นเลขาธิการมูลที่สืบบ้านอยู่กรุงเทพอยู่นนทบุรีแล้วผมจะบอกไม่ใช่คนพื้นที่ อันนี้มันต้องใช้ technical hearing ต้องนั่งฟังทางเทคนิคมันต้องให้มูลที่สืบกับสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่ากับผู้อำนวยการสำนักสัตว์ป่ากับนักวิจัยเรื่องเสือโคร่งมาเล่า ให้กรมชลฟังบ้างว่า ทำไมถึงอยากจะเก็บเสือโคร่งไว้ ในฐานะของวิชาการด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ฟังกันไม่คนละศาสตร์ก็ฟังกันรู้เรื่องครับ นะครับแล้วในที่สุดแล้วก็ต้องนั่งคุยกันว่า แล้วที่ประชาชนเขาต้องการน้ำเนี่ยเราจะทำยังไง
อ่า
เราก็ทำไงคิดร่วมกัน ใช่ไหมครับเราก็คิดร่วมกันแล้วก็สมมุติถ้าจะทำโครงการอะไรเนี่ยมันจะมีผลกระทบอย่างนี้ทำยังไงก็ออกแบบออกมาแล้วก็ เอามาจะมาเข้าขั้นตอน EIA อะไรก็มาว่ากันไปแต่มันต้องมีการ
ค่ะ
technical hearing สำหรับแม่วงนะมันต้องทำแบบนั้น
อ๋อคืออาจารย์ที่อาจารย์ศศินยกตัวอย่างคือว่าถ้ามันเป็นพื้นที่ที่กระทบกับคนในพื้นที่เนี่ยมันจะได้ยินเสียงคนมาพูด
ครับ
แต่ถ้าในพื้นที่ยกตัวอย่างแม่วงคือมันเป็นป่าจะให้ต้นไม้มาพูดก็กระไรอยู่นะคะก็ต้องเป็นนักวิชาการที่ทำไมถึงอยากจะอนุรักษ์พื้นที่นั้นไว้ไม่อยากให้เกิดเขื่อน
ใช่
ซึ่งอาจารย์ที่
มันพูดยากนะเวลาที่คนเขาต้องการ เนี่ยสมมุติว่าเวลาเราต้องการเรา อ่ะเราเป็นกรมชลประทานก็ดีเดินเข้าไปหาชาวนาแล้งน้ำแล้วก็บอกว่าจะเอาน้ำมาให้เอาไหม เป็นบ้านผมผมเป็นชาวนานั้นผมก็ต้องเอา กรมชลก็เข้าไปในฐานะของผู้ที่จะนำน้ำมาให้ท่านเป็นนักพัฒนาเดินเข้าไปง่ายครับ คราวนี้บังเอิญว่าผมทำงานที่มูลที่สืบ ก็ยากหน่อยคุณเห็น สัตว์ป่าดีกว่าคนเหรอคุณเห็นอะไรเหรอแต่คราวนี้เรามองภาพรวมอยู่เนี่ยว่า
เข้าใจเข้าใจ ค่ะ
ป่าตะวันตกเนี่ยมันเป็นภาพใหญ่เลยนะตั้งแต่ห้วยขาแข้งขึ้นไปแม่วงคลองลานคลองบางเจ้าลงมาถึงน้ำตกเอราวัณที่เมืองกาญเนี่ยมันต่อกันอยู่เป็นพื้นที่เบ้อเร่อเลยสัตว์ป่าเต็มเลยนี่คือป่าระดับน้องๆอเมซอนนี่คือป่าระดับภูมิภาค ใช่ไหมฮะแม่วงก็จะทำเมื่อวานผมก็กำลังเหนื่อยไปถนนคลองลานอุ้มผางวันดีคืนดีถนนก็จะมาตัดตรงนี้ไอ้อ่างเล็กๆที่ว่าไม่ต้องทำ EIA ก็เข้าไปในคลองบางเจ้าอ่างนึงคลองลานอ่างนึงมันก็กระจุกกระจิกอยู่ในผืนป่าเบ้อเร่อเลยเนี่ยแล้วก็จะมีคนนึกถึงแม่วงนะก่อสร้าง8 ปีมีคนเป็นพันเข้าไปตัดไม้เข้าไปก่อสร้างรถบรรทุกเข้าไปสร้าง สันเขื่อนเท่ากับตึก20 ชั้นยาวกิโลนึงกี่ปีจะเสร็จสัตว์ป่าออกไปเท่าไหร่อ่ะ จะให้ใครไปเฝ้าใช่ไหม กระบวนการที่เกิดผลกระทบตรงนั้นจากแม่วงเนี่ยอยู่ติดกับห้วยขาแข้งนิดเดียว
อืม
นะครับกระบวนการที่เกิดผลกระทบแบบนี้
อืม
ทำไงอ่ะ ผมก็ต้องเราก็ต้อง ไม่ได้หรอกเราก็คัดค้านอ่ะเดี๋ยวนี้คัดค้านจะทำไง EIA เนี่ยเป็นเรื่องของวิชาการ
ค่ะ
EIA สำคัญที่สุดในเรื่องแม่วงนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของว่าประชาธิปไตยแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องวิชาการล้วนๆเลยว่า คุณค่าที่เขื่อนแม่วงจะทำออกมาเนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้มไอ้คุ้มไม่คุ้มเนี่ยให้3 คนมาถ้าเป็นชาวนาเขาบอกคุ้ม